ผมกำลังจะทำบ้านผีสิง มาช่วยเป็นนักแสดงให้หน่อย ผมโจครับ โจเป็นคนที่ หลงไหลในการเล่นเกมครับ เฮ้ยทุกคน มันมาถึงตัวแล้ว
อย่ามาเกาะกู วันหนึ่งผมต้องไปเล่นซีรีส์แล้วเผอิญว่าต้องไปเล่นคู่กับจีแล้วก็รู้สึกว่า ไอ้เด็กผู้ชายคนนี้มันน่ารักมากเลยระหว่างที่เขียนบทไปท้ายๆร่างสุดท้ายเนี่ย ก็เลยนึกว่าเอ้ย ไอ้เนี่ยแหละมันน่ารักผมคิดว่าจีน่าเหมาะตัวละครตัวนี้สุดแล้ว
เฮ้ยพี่เอสผมว่าช็อตนี้ทาวอะพี่ คือสิ่งมีชีวิตในจักรวาลเนี่ยมันจะมี2ประเภทพี่คือแบบที่เต้นกับแบบที่ไม่เต้นผมอะเป็นอย่างหลัง ผมไม่เต้นเลยผมไม่ชอบเต้นเลย
ก็ได้นี่
แล้วพอถ่ายซีนนั้นเสร็จนะพี่ผมรู้สึกว่าไม่เหลือซีนยากอีกแล้ว
แต่สนุกมากอันนี้ก็คือจีถอดเสื้อสนุกสนุก
ว้าว
คุณหนูคอแห้งเหรือเจ้าคะน้ำไหมเจ้าคะ
ทำไมคนแคสเกมต้องรับบึกขนาด
มันอาจจะแบบ มีจังหวะทุบโต๊ะโมโหไงโอ้ยแพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้วอย่างเงี้ยก็เหมือนคนยกเวทไง
มันสนุกมากแน่นอนครับเพราะผมเชื่อว่าฝากด้วยนะครับอนง1พฤษภาคมนี้นะครับหนังที่โบเล่นเป็นผีและจีเล่นเป็นคนแฮ่ น่ากลัวไหมจ๊ะ